3 วิธีหาสินค้าขายดีบน Amazon สวัสดีครับ ผมศักดา online maker นะครับ ก็เป็นผู้แนะนำวิธีการขายสินค้าออนไลน์ไปต่างประเทศนะครับ หลักๆที่ผมสอนก็จะมี 2 เว็บไซต์นะครับ ก็คือเว็บไซต์ amazon.com และเว็บไซต์ ebay.com นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หรือแนะนำเพื่อนๆ แนะนำวิธีการหาสินค้าขายดีบน Amazon นะครับว่าเราจะเอาอะไรมาขายบน Amazon ดีนะครับ ที่ทำให้สินค้าของเราขายง่าย แล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการแรกเลยนะครับ ที่จะแนะนำเพื่อนๆ น่าจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ เราสามารถเลือกหาสินค้าจากหมวด ตรงนี้ได้นะครับ จากหมวดของ Amazon ได้นะว่าเราจะดูสินค้าอะไรเอามาขายเนี่ยนะครับ บางทีสินค้าที่เรามีอยู่ หรือว่าเราอยากรู้ว่าสินค้าที่เราจะมาขายเนี่ยขายได้ไหมมันอยู่หมวดไหนนะครับ เราอาจจะเจาะจงหมวดลงไปเลยก็ได้ หรือว่าความต้องการของเราเราอยากขายสินค้าในหมวดแบบนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูซิว่ามีสินค้าไทยที่ขายในหมวดนี้มีอะไรขายได้บ้างนะครับ อันนี้คือวิธีการแรกแบบ basic พื้นฐานเลยเนาะอย่างผมชอบหมวด Home and Kitchen อย่างนี้นะครับ ผมก็จะคลิกหมวด Home and Kitchen เข้ามาเนาะตรงนี้ผมแนะนำทุกคนว่าควรจะเพิ่มเติมคำว่าไทยเข้าไปนิดนึงนะครับ หรือเราจะเพิ่ม keyword สินค้าที่คุณต้องการหาก็ได้นะครับ เข้ามาเลยก็ได้นะครับ คุณก็จะได้เจาะจงลงไปนะแต่วิธีการแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอแนะนำใช้คำว่าไทยก่อนนะครับ แล้วเราก็กด search ได้เลยฮะเราก็จะรู้แล้วครับว่ามันมีสินค้าไทยอันไหนบ้างนะครับที่ขายได้เนาะที่เป็นดาวแบบนี้ก็คือลูกค้ารีวิวมานะครับนะฮะก็จะมีที่ชงชานะครับมีศาลพระภูมิ มีที่ชงชา มีมีดนะครับมีธงชาติไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีกระติบ มีพระเครื่องเนาะมีช้างไทยนะครับ มีเตาหมูกระทะแบบนี้เนาะมีเตาหมูกระทะแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าอันไหนขายได้เนี่ยนะครับ เราแค่คลิกเข้าไปดูนะครับ แค่คลิกเข้าไปดูนะครับ วิธีการดูว่าสินค้าขายได้ดีหรือไม่เนี่ยนะครับ เราคลิกเข้ามาที่สินค้านั้นก่อนนะและให้เราเลื่อนเมาส์ลงไปหาในส่วนของที่เขาเขียนว่านะครับ product information ตรงนี้ แล้วก็เลือกดูตรงคำว่า Best Seller Rank ตรงนี้ครับ เนาะ ถ้า Best Seller Rank ตรงนี้นะครับ ตัวเลขต่ำๆนะครับ ไม่เกิน หลักพันหลักร้อยเนี่ยถือว่าสินค้าขายดีมาก ไม่เกินหลักพัน ไม่เกินหลักหมื่นเนี่ยถือว่าสินค้าขายดีมากนะครับ แต่ถ้าหลักแสนขึ้น โอ้เราเริ่มมองกันแล้วว่ามันเป็นสินค้าที่ขายยากแล้ว หรือนานๆขายดี นานๆขายได้ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ค่อยแนะนำกัน แต่ถ้าอย่างเนี้ยนะครับเนาะก็หลักอยู่ 80,000 ก็โอกาสอัตราการขายต่อวันนี้ก็ประมาณ 5 ชิ้นใช่ไหมครับ 5 รายการ เนาะก็ถ้าเรามีสินค้าแบบนี้แล้วขายได้วันละประมาณนี้แล้วเรารู้สึกว่าโอเค เราไม่ใช่เรื่องยากเย็นสำหรับเราแล้วหาสินค้าได้ง่าย เราก็อาจจะเอาสินค้าตัวนี้มาขายได้เลยก็ได้นะครับ เราจะใช้วิธีการแบบนี้ดูทีละรายการรายการรายการไปใช่ไหมครับเนาะว่าตัวไหน จะเอามาขายได้บ้างนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะต้องเพื่อนๆอาจจะต้องเสียเวลาในการคลิกดูทีละรายการนิดนึงนะครับยังไงมันก็เป็นวิธีการที่ ง่ายนะครับ basic แล้วก็ เราอาจจะต้องไม่ต้อง ลงทุนซื้อโปรแกรมอะไรเลยก็ได้นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆ จากการหาสินค้าจากหมวดนะครับ เพื่อนๆอยากเข้าหมวดไหนก็ลองคลิกดูได้เลย นะฮะต่อไปเป็นวิธีการที่2นะครับ วิธีการที่ 2 ก็คล้ายๆกับ วิธีการแรกเลย เนาะแต่เราจะไม่เข้าหมวดนะครับ สมมุติว่าเราไม่มีไอเดียเลย เราไม่รู้ว่าจะขายอะไรเลย นะครับ ไม่รู้ว่าสินค้าหมวดไหนขายได้บ้าง นะฮะเราสามารถเอา keyword คำว่าไทยมาพิมพ์ตรงช่อง search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับ เวลาที่เราพิมพ์คำว่าไทยเข้าไป มันจะมี keyword long tail แบบนี้เข้ามา เห็นไหมฮะ นะครับ แบบนี้ก็คือ เคยมีคนค้นหาสินค้าแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ แบบนี้อยู่แล้วนะเนี่ยอย่างอันแรก Thai tea นะครับ อันแรกอันที่ 2 ก็คือ Thai tea นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมวดนะแล้วก็ Thai food Thai curry paste นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวกเครื่องแกงนะ Thai kitchen อย่างเงี้ย นะครับ แค่เราพิมพ์คำว่าไทยนะ แล้วเรา ลองดูครับว่าเราจะ ขายสินค้าแบบไหนดูอย่างผมเลือก Thai kitchen เข้ามา แบบนี้ นะครับ เราก็จะเจอแล้ว สินค้า อ๋อก็จะเป็นพวก noodle หรือเป็น อาหารสำเร็จรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ เนาะ มาม่าโอเค นะครับ แบบนี้เลย หรือว่าเราไม่ชอบขายของแนวนี้ เราก็อาจจะลองคลิกเข้าไป แล้วใส่คำว่าไทยใหม่ นะครับ ไทยใหม่ฮะ แล้วเคาะหนึ่งครั้ง นะครับ เนาะยิ่งเราใส่เรื่อยๆค้นหาเรื่อยๆเนี่ย keyword ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้คลิกหามากขึ้นนะครับ สมมติว่าผมอยากขายสมุนไพรแล้วกันนะผมจะพิมพ์คำว่า herb ต่อจาก คำว่าไทยนะครับผมยังพิมพ์คำว่า herb ไม่เสร็จเลยนะ มันจะมี keyword long tail เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ผมจะขอดูอันแรกเลยก็คือ Thai Herbal Tea นะครับกดเข้ามาปั๊บ ผมก็จะเจอแล้ว นะครับ เราเจออะไรบ้าง ยาชงฟ้าทลายโจรชามะตูมนะครับชาทองพันช่าง ชา อัญชันนะครับ หรือว่าชา ใบบัวบกนะครับแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับ เราก็จะหาสินค้าที่มีคนไทยเนี่ย เอาไปขายแบบนี้ นะครับค่อนข้างเยอะเลย เนาะ คราวนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเราชอบอันไหนเราก็ใช้วิธีการเดิมก็ได้ก็คือคลิกเข้าไปดูครับ คลิกเข้าไปดูก่อนว่า ตัวไหนนะครับที่มียอดขายสูงๆนะแบบนี้ เราคลิกเข้ามาเห็นไหมครับ Best Seller Rank อยู่ที่ 6,000 โอ้ยอย่างนี้แสดงว่า ชาตัวนี้ก็ขายดีมากๆใช่ไหมครับแบบนี้เลย นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาสินค้าแบบง่ายๆนะครับโดยการใช้ keyword ง่ายๆก่อน เพื่อนๆท่านไหนที่ เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็ควรใช้วิธีการแบบนี้แล้วก็ลองดูนะครับว่าสินค้าตัวไหนบ้างที่มันมีในเมืองไทย นะครับที่เราพอหาได้เอาไปขายได้ อย่างเช่นชามะตูมโอ้บ้านเราเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับแบบนี้ก็ไม่ยากเลย เราก็แค่ ไปเอาชามะตูมเนี่ยนะครับ มาขายแต่คราวนี้นะครับข้อควรระวังของการขายสินค้าบน Amazon เนี่ยคือเราจะต้องไม่ไปตั้งชื่อแบรนด์หรือขายสินค้าที่เป็นแบรนด์ของ ชาวบ้านนะครับหรือแบรนด์ของคนอื่นนะเพราะอาจจะโดนเจ้าของแบรนด์เนี่ย เขา ฟ้องทาง Amazon ให้ลบสินค้าแล้วออกได้ ผมแนะนำก็คือถ้าเกิดว่าคุณเจอชาอัญชันขายดีหรือว่าชามะตูมขายดีเนี่ย นะครับเราอาจจะทำแพ็กเกจเองจากเมืองไทยเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ สั่งนะครับซัพพลายเออร์หรือ OTOP ต่างๆเนี่ยเขาทำแพ็กเกจแบรนด์ให้เราก็ได้แล้วเราก็เอาไปโพสต์ขายบน Amazon แบบนี้ปลอดภัยนะครับเหมือนที่ผมสอนมาตลอดก็คือผมสอนเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้าตัวเองนะครับเพื่อเอาไปขายให้กับคนต่างประเทศแบบนี้จะเป็นแบบที่ยั่งยืนแล้วก็อยู่อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับคือเราขายสินค้าเหมือนทั่วๆไปนี่แหละเขาขายชาอัญชันดีเราก็เอาชาอัญชันมาขายแต่เราจะไม่ไปขายทับแบรนด์เขา นะเราจะไปสั่งชาอัญชันเนี่ยมาแพ็คเอง packaging เองง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วตอนนี้บ้านเราเนี่ยเรื่องของการทำแพ็กเกจเนี่ยก็เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับราคาถูกด้วยไม่แพงนะครับ อันนี้คือวิธีการที่2เนาะพร้อมกับคำแนะนำ ต่อไปดูวิธีการที่3ครับ วิธีการที่3เนี่ย นะครับมันจะ ค่อนข้างง่าย นะครับ เพราะว่าเราจะใช้โปรแกรม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยมันสะดวกง่ายก็จริงประหยัดเวลาเราก็จริง ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละรายการก็จริงแต่มันมีค่าใช้จ่ายนะครับยังไงเพื่อนใหม่ถ้าไม่พร้อมหรือยังไม่เก่งพอก็แนะนำใช้2วิธีการแรกไปก่อนนะครับจะได้หาของมาขายแบบ ง่ายๆแล้วก็เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาดูวิธีการที่3นะครับ วิธีการที่3เนี่ยผมจะใช้โปรแกรมที่ผมใช้เป็นประจำ ผมเรียกว่า Jungle Scout นะครับตัวนี้ ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปที่ Jungle Scout ได้เลย นะครับแล้วผมก็จะใส่ password ผมไปก่อนเนาะ Jungle Scout เนี่ยนะครับสมมติว่าผมอยากขายชาเมื่อกี้แหละเอาอันเดิมนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพื่อนๆมากเนาะ นะครับ Jungle Scout เนี่ยมันจะวิเคราะห์ให้เลยครับว่าตัวไหน ขายดีสุดโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิกทีละอันดู rank ทีละอันอะไรแบบนี้เลยนะครับก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ เจาะสินค้าได้ค่อนข้างตรง กับตลาดมากขึ้นนะครับอย่าง Jungle Scout เนี่ยหลักๆคร่าวๆเราก็จะดูนะครับว่าการค้นหาชาแต่ละเดือนเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่นะครับโปรแกรมบอกชัดเจนเลยว่า831รายครั้งต่อเดือน นะครับคราวนี้เรามาดูครับว่ารายการไหนที่เราพอจะหาได้บ้างนะครับอย่างรายการแรกเนาะขาย 8.99 นะครับทั้งเดือนยังขายไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราก็อาจจะวางแผนแล้วว่า อาจจะข้ามตัวนี้ไปก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ มาดูต่อมาเรามาดูตัวนี้นะครับ อ๋อตัวนี้ขายได้ 3,000 เหรียญ 3,000 เหรียญนะครับแต่เป็นชากระป๋องแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆอาจจะไม่เหมาะก็ได้เนาะเพราะบางทีแบบว่าโอ้โห อันนี้ต้องถึงกับเป็นโรงงานเลยอย่างเงี้ยเราอยากเริ่มต้นแบบง่ายๆแล้วก็เลื่อนไปดูเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัว นะนี่มาชาอัญชันเห็นไหมครับขายที่46เหรียญ ต่อเดือนขายได้ 5,000 เหรียญ อย่างชาอัญชันแบบนี้นะครับสามารถที่จะเจาะได้ละเราก็ลองหาใน OTOP บ้านเราหรือหาในตลาดบ้านเราว่ามีชาอัญชันแบบนี้ขายไหม นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากดูตัวอื่นล่ะ นะครับเราก็ลองไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ชากระเจี๊ยบอย่างนี้นะครับ 5,000 เหรียญเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องลอง ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับในการ หาสินค้าเอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้วิธีการที่ 3 จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราหาสินค้าได้ง่ายขึ้น รู้ด้วยว่าแต่ละเดือนขายได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหม นะขายไปกี่ชิ้นนะครับนี่เขาจะบอกชัดเจนเลย ต่อวันขายได้กี่ชิ้น เราไม่ต้องไปนั่ง ใช้ประมาณการเหมือน 2 วิธีการแรก แต่ 2 วิธีการแรกก็จะเป็นวิธีการที่ยังไงคนเริ่มต้นผมแนะนำว่า 2 วิธีการแรก ประหยัดกว่าแล้วก็คุณแค่ขยันนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดใครมีสตุ้งสตังที่อยากจะซื้อโปรแกรม Jungle Scout เนี่ย อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่เลยเนาะและโปรแกรมนี้ยังสามารถให้เราวิเคราะห์ เทรนของสินค้าหรือเทรนของ keyword นี้ได้ด้วยนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับว่าเขาจะเช็คเทรนให้เลยว่าอัตราการค้นหาเป็นยังไงนะครับเนาะแล้วก็ ลูกค้าเนี่ยมีกำลังการซื้ออย่างไงบ้างเห็นไหมครับว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างง่าย นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการหาสินค้าเอามาขายนะครับนี่คือ 3 วิธีการหาสินค้าแบบง่ายๆนะครับเนาะมีทั้งแบบประหยัดและก็แบบเสียตังค์เพื่อนๆลองพิจารณาเพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวหรือว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับทุกคนจะต้องลองลงมือทำด้วยตัวเองนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ยจะดีที่สุดหรือว่า จะขายดีที่สุดเพราะสินค้าแต่ละตัวบางทีมันก็มีช่วง ขายดีมีช่วง low season ของตัวสินค้าแต่ละรายการอยู่แล้วนะครับเนาะแต่เราก็ต้องวิเคราะห์สินค้าให้เป็นก่อนที่จะเอาอะไรมาขายมันจะทำให้เราเนี่ยทำงาน ง่ายขึ้นเนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากจะเรียนคอร์ส ขายสินค้าไทยไปต่างประเทศนะครับผ่านเว็บไซต์ Amazon แบบสร้างแบรนด์หรือส่งสินค้าไปคลัง Amazon ระบบ FBA เนี่ยผมมีสอนเป็นคอร์สออนไลน์ตัวต่อตัวนะครับเรียนผ่านโปรแกรม Skype เนาะคุณนั่งอยู่บ้านผมนั่งอยู่บ้านนะครับเรียนแชร์หน้าจอหากันโทรหากัน นะครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาหากันเรียนเวลาไหน ก็ได้นะครับเพราะ เราไม่ต้องกำหนดเวลาเดินทางมาหากันนั่นเองค่าคอร์สเรียนก็ไม่แพงนะครับสามารถโทรมาปรึกษาและพูดคุยกันที่ LINE แอดด้านล่างนี้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำอยู่แล้วนะครับ และก็เพื่อนใหม่ที่กำลังอยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากจะหาอาชีพหลักนะครับในอนาคต Amazon ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เป็นเว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่ เรียกว่า สร้างนักขายร่ำรวยกันมาก็เยอะแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นถึงจบ สวัสดีครับ